ปุ๋ยศักดิ์สยามส่งเสริมเกษตรกรไทยฉลาดใช้ ปุ๋ยศักดิ์สยามปุ๋ยดีมีคุณภาพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรับชมทันข่าว สิบสี่นาฬิกาทางททบ ห้าด้วยกันสักครู่นะครับเลขาธิการกกต.พอใจกับภาพรวมของการเสนอชื่อสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.โดยเชื่อว่าจะมีผู้ที่มาเสนอชื่อกว่า สามพัน คนครับ ซึ่งเป็นการยืนยันนะครับของนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งที่เชื่อว่าวันนี้จะมีผู้มาเสนอชื่อสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ครบ สองพัน คนจากเมื่อวานนี้มีผู้มาเสนอชื่อรวมทั้งหมดกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย คนและช่วงเวลาที่เหลืออีก เก้า วันอาจจะมีผู้มาเสนอชื่อในส่วนของจังหวัดและนิติบุคคลไม่น้อยกว่า สามพัน คนซึ่งถือว่าเป็นที่น่าพอใจทั้งนี้ยังไม่พบปัญหาและอุปสรรคในการรับสมัครพร้อมขอให้ผู้ที่จะเสนอชื่อทยอยเดินทางมาโดยไม่ต้องรอจนถึง สาม วันสุดท้ายเนื่องจากอาจจะไม่ได้รับความสะดวกขณะที่จำนวนผู้มาสมัครทั้ง สิบเอ็ด ด้านนั้นด้านการศึกษามีจำนวนมากที่สุดและด้านพลังงานมีผู้มาสมัครจำนวนน้อยที่สุดคือเพียง ยี่สิบสอง คนแต่ยังมีเวลาอีก เก้า วันโดยเชื่อว่าจะมีผู้มาสมัครเพิ่มจนครบ ห้าสิบ คนส่วนปัญหาที่คณะกรรมการสรรหาในต่างจังหวัดต้องการปิดรับสมัครก่อนกำหนดวันที่ สอง กันยายนนี้ พิจารณาคัดเลือกผู้สมัครเลยนั้นได้มีการทำความเข้าใจกันแล้วว่าไม่สามารถทำได้เพราะต้องดำเนินการตามกรอบของพระราชกฤษฎีกาที่กำหนดไว้ต้องดำเนินการให้เสร็จตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จากนั้นจึงจะทำการสรรหาโดยไม่จำเป็นต้องสรรหาพร้อมกันในวันเดียวกันทั้งหมดทั่วประเทศโดยขณะนี้คณะกรรมการสรรหาจังหวัดมีความเข้าใจที่ตรงกันแล้วครับ คนร้ายนะครับได้ก่อเหตุบุกยิงคนสนิทของประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเสียชีวิตคาบ้านพักในขณะที่จังหวัดชลบุรีนะครับได้เกิดเหตุฟ้าผ่ามีหนุ่มเคราะห์ร้ายเสียชีวิตหนึ่งคนและได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนไปดูภาพทั้งสองเหตุการณ์กันนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนได้เข้าตรวจสอบที่บ้านเลขที่ หนึ่งทับสาม หมู่ที่ ยี่สิบสาม ตำบลทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมพบศพนายนฤพลสลาวหอมอายุ สามสิบสี่ ปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าห้องนอนตามร่างกายและที่ศีรษะถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ ซึ่งในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจพบปลอกกระสุนปืนและหัวกระสุนตกอยู่ เก้า ปลอกจากการสอบถามภรรยาผู้ตายเล่าว่าขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำได้ยินเสียงปืนดังติดต่อกันหลายนัดด้วยความตกใจจึงไม่กล้าออกมาจนเสียงปืนเงียบจึงได้ออกไปดูพบว่าสามีถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตแล้วจึงรีบอุ้มเด็กชายพัศกรสลาวหอมบุตรชายอายุสามขวบวิ่งหลบหนีไปที่บ้านญาติใกล้ๆกันเบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนและคุ้นเคยสถานที่ ทั้งนี้นายนฤพลเป็นคนสนิทของนายนายฤทธิ์จำเลกำนันตำบลทุ่งลูกนกผู้กว้างขวางและเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ ส่วนทางด้านของตำรวจภูธรชลบุรีพร้อมกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงได้เข้าตรวจสอบเพิงพักหลังคาสังกะสีภายในซอยป้าแดงหมู่ที่เจ็ดตำบลบ่อวินพบศพนายสุขสันต์โคกคำมูลอายุสามสิบเจ็ดปีเสียชีวิตอยู่บนที่นั่งภายในเพิงสภาพศพมีรอยไหม้ที่ศีรษะชาวบ้านละแวกนั้นเล่าว่าได้ยินเสียงฟ้าผ่าในช่วงที่ฝนตกหนักเมื่อออกมาดูก็พบว่ามีคนถูกฟ้าผ่าสองคนเสียชีวิตหนึ่งคนส่วนอีกหนึ่งคนนะครับชาวบ้านช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วครับ มาดูข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับมีการพบศพผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหลายศพนะครับหลังจากที่เกิดเหตุเรือบรรทุกผู้อพยพราวสองร้อยคนนะครับอับปางนอกชายฝั่งที่ลิเบียครับ เจ้าหน้าที่ยามฝั่งของลิเบียนะครับก็ได้ค้นหาผู้สูญหายจากเหตุเรือบรรทุกผู้อพยพราวสองร้อยคนอับปางนอกชายฝั่งเพียงหนึ่งกิโลเมตรใกล้กับเมืองคาราบูลีของลิเบียตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังชาวประมงท้องถิ่นแจ้งเตือนกับทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือผู้รอดชีวิตขึ้นมาได้สิบหกคนขณะที่การค้นหาในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้พบศพผู้เสียชีวิตอีกหลายศพท่ามกลางความหวั่นเกรงว่าผู้อพยพที่เหลืออาจจมน้ำเสียชีวิตทั้งหมดทั้งนี้จำนวนผู้อพยพจากแอฟริกาเหนือที่ลักลอบออกนอกประเทศเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายปีที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่จะมุ่งหน้าไปยังอิตาลีโดยเฉพาะปีนี้มีผู้อพยพที่เดินทางไปยังอิตาลีแล้วกว่า หนึ่งแสน คนครับ
มีเงินแล้วไง
มีอำนาจแล้วไง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
คำว่าแชมป์ ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือบทพิสูจน์ทุกความหมายในเสี้ยววินาที ไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ลึกเต็มสมรรถนะพร้อมฝ่าฟันทุกเส้นทาง
Neuf. Grand Praia.
ไฮลักซ์วีโก้แชมป์
วันนี้ ซื้อวีโก้แชมป์ดาวแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
เจ้าของวีโก้แค่โชว์กิโลเมตรที่ขับลดอีกสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท
ขับเยอะได้เยอะถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
这静静。
กลับมาพบกับผมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับการรับชมทันข่าวของททบห้าในเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีครับ
การทำงานเป็นหมู่คณะคือรากฐานของความสามัคคีนะคะ ช่วงต่อไปติดตามชมรายการรถโรงเรียนเกรียนดี จากนั้นชมรายการกลมกิ๊กต่อด้วย Sister Day เป็นรายการต่อไปค่ะ